กลับมาพบกันอีกครั้งในวันนี้ เรามีเรื่องเล่าหรือตำนานแบบไหนมานำเสนอ เชิญมารับชมกันได้เลยครับ เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ทีมงานมีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ เหรียญพระพุทธชินสีห์ ที่ระลึก พระพุทธปัญจภาคี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สร้างถวายในพระราชพิธีกาญจนาภิเษก เป็นชุดเหรียญที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธรูปสำคัญของประเทศไทย รวมห้าองค์ ประกอบไปด้วยพระพุทธชินราช พระพุทธชินสีห์ พระพุทธโสธร พระนิรันตราย และพระมงคลบพิตร ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปพระพุทธรูป พระพุทธชินสีห์ ด้านหลังเหรียญเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ จำนวนเหรียญที่ผลิตมีห้าแบบ หนึ่ง เหรียญทองคำขนาด สามเซนติเมตร น้ำหนัก สิบห้ากรัม ผลิต หนึ่งหมื่น เหรียญ ราคาเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาท สอง เหรียญทองคำขนาด หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร น้ำหนัก สามจุดเจ็ดห้า กรัม ผลิต หนึ่งหมื่น เหรียญ ราคาเหรียญละ สามพัน บาท สาม เหรียญเงินขนาด สาม เซนติเมตร น้ำหนัก เก้า กรัม ผลิต ห้าหมื่น เหรียญ ราคาเหรียญละ ห้าร้อย บาท สี่ เหรียญเงินขนาด หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งจุดเจ็ดห้า กรัม ผลิต ห้าหมื่น เหรียญ ราคาเหรียญละ สามร้อย บาท ห้า เหรียญทองแดงขนาด สาม เซนติเมตร น้ำหนัก สิบห้า กรัม ผลิต หนึ่งล้านเหรียญ ราคาเหรียญละ สามร้อย บาท โดยเหรียญดังกล่าวพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมงกุฎราชกุมารเสด็จแทนพระองค์ ทรงประกอบพิธี พุทธมหาชัยมังคลาภิเษก ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดพระแก้ว มีพระสงฆ์ผู้ทรงสมณศักดิ์ และพระเกจิอาจารย์ เจริญพระพุทธมนต์ สวดพุทธมหาชัยมังคลาภิเษก ทั้งหมดจำนวน ห้าสิบสี่ รูป รายชื่อพระเกจิอาจารย์ที่ร่วมพิธี พุทธมหาชัยมังคลาภิเษก เจริญพระพุทธมนต์เวลา สิบห้านาฬิกา หนึ่ง สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร สอง สมเด็จพระพุทธปาพจนบดี วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม สาม สมเด็จพระมหาธีราจารย์ วัดชนะสงคราม สี่ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ วัดสุวรรณาราม ห้า พระสุเมธาบดี วัดมหาธาตุยุวราชรังสิต หก พระธรรมวโรดม วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เจ็ด พระวิสุทธาธิบดี วัดสุทัศน์เทพวราราม แปด พระธรรมปัญญาจารย์ วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหาร เก้า พระพรหมโมลี วัดยานนาวา สิบ พระมหารัชมงคลดิลก วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร พระคณาจารย์นั่งเจริญจิตภาวนา เวลา สิบห้านาฬิกา หนึ่ง พระวิสุทธิวงศาจารย์ หรือหลวงพ่อพลอย วัดเทพธิดาราม กรุงเทพมหานคร สอง พระมงคลเทพโมลี หรือหลวงพ่อพูนทรัพย์ วัดสุทัศเทพวราราม กรุงเทพมหานคร สาม พระราชวิสุทธิคุณ หรือหลวงพ่อเกต วัดกอหลัก ประจวบคีรีขันธ์ สี่ พระโสพลเสมาธิคุณ หรือหลวงพ่อเฟื่อง วัดเจ้ามูล กรุงเทพมหานคร ห้า พระสุธรรมคณาจารย์ หรือหลวงปู่เหรียญ วัดอรัญบรรพต หนองคาย หก พระครูสาธรพัฒนกิจ หรือหลวงพ่อละมูล วัดเสด็จ ปทุมธานี เจ็ด พระอาจารย์มหาวิบูลย์ วัดโพธิคุณ ตาก แปด หลวงปู่จันทา วัดเขาน้อย พิจิตร เก้า พระครูกาชาติบุญทอง เขมทัตโต วัดดอนศาลา พัทลุง สิบ พระครูอดุลยธรรมกิจ หรือหลวงพ่อกลั่น วัดเขาอ้อ พัทลุง สิบเอ็ด หลวงพ่อสังศีลคุณ วัดดอนตะรอ นครศรีธรรมราช สิบสอง พระอาจารย์เปลี่ยนวัดอรัญวิเวก เชียงใหม่ สิบสาม หลวงปู่จันทร์โสมกิติกาโร วัดป่านาสีดา อุดรธานี สิบสี่ พระอธิการวิชา วัดศรีมณีวัน ชัยนาท สิบห้า หลวงพ่อบุญมาคัมภีรธรรมโมวัดหนองปุง สกลนคร สิบหก พระครูมนูญธรรมาภิรัตน์หรือหลวงพ่อสาคร วัดหนองกรับ ระยอง สิบเจ็ด พระครูเขมคุณโสพล หรือหลวงพ่อจันแรม วัดเกาะแก้วธุดงสถาน บุรีรัมย์ พระคณาจารย์นั่งเจริญจิตภาวนา เวลา สิบแปดนาฬิกา หนึ่ง พระราชจันกวีวัดไผ่ล้อม จันทบุรี สอง พระอุดมประชานารอด หรือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ นครปฐม สาม พระมงคลสิทธิคุณ หรือหลวงพ่อลำไย วัดทุ่งลาดย่า กาญจนบุรี สี่ พระครูทิติธรรมยาน หรือหลวงพ่อลี วัดเหวลึก สกลนคร ห้า พระครูสุวรรณโนปมคุณ หรือหลวงพ่อคำพอง วัดถ้ำกกกู่ อุดรธานี หก พระครูอนุรักษ์วรคุณ หรือหลวงพ่อสง่า วัดหนองม่วง ราชบุรี เจ็ด พระครูสุนันท์วิริยาภรณ์ หรือหลวงพ่อเก๋ วัดแม่น้ำ สมุทรสงคราม แปด หลวงปู่พรหมาเขมจโรวัดสวนหินผานางคอย อุบลราชธานี เก้า พระครูสถิตโชติคุณ หรือหลวงพ่อสวัยวัดปรีดาราม นครปฐม สิบ พระครูถาวรสังฆสิทธิ์หรือหลวงพ่อภาวัดสองห้อง นครปฐม สิบเอ็ด พระอาจารย์คำบ่อวัดใหม่บ้านด่าน สกลนคร สิบสอง หลวงปู่บุญมีวัดสับประสานสุข อุบลราชธานี สิบสาม หลวงปู่หงพรหมปัญโยวัดเพชรบุรี สุรินทร์ สิบสี่ พระครูอัฏฐธรรมธรหรือหลวงพ่อเฮนวัดดอนทอง สระบุรี สิบห้า พระครูเกษมคณาภิบาลหรือหลวงพ่อมีวัดมารวิชัย พระนครศรีอยุธยา สิบหก หลวงปู่รินรักชโนสำนักสงฆ์ภูถ้ำพระ กาฬสินธุ์ สิบเจ็ด หลวงปู่จันดีเกษาโววัดป่าหินเกิงวิปัสสนา ขอนแก่น สิบแปด พระครูนนทสิทธิการวัดไซน้อย นนทบุรี สิบเก้า หลวงปู่พลพินิจขันจิทโรสำนักสงฆ์ภูถ้ำพระ กาฬสินธุ์ พระสงฆ์สวดภานวาน เจริญที่พมน หนึ่ง พระมหาสุทนกวินโย วัดสุทัศเทพวราราม กรุงเทพมหานคร สอง พระประหลัดพิทยายานิวโส วัดสุทัศเทพวราราม กรุงเทพมหานคร สาม พระครูวินิตสุนทรกิจ วัดสุทัศเทพวราราม กรุงเทพมหานคร สี่ พระครูพินิจกิจจาภิรักษ์ วัดสุทัศเทพวราราม กรุงเทพมหานคร พระสงฆ์สวดเจริญพุทธาภิเษก หนึ่ง พระครูพิทักษ์ถิ่นธรรม วัดสุทัศเทพวราราม กรุงเทพมหานคร สอง พระครูวิบูลย์วิหารกิจ วัดสุทัศเทพวราราม กรุงเทพมหานคร สาม พระครูสุวัฒนประสิทธิ์ วัดสุทัศเทพวราราม กรุงเทพมหานคร สี่ พระครูอมรโคสิทธิ์ วัดสุทัศเทพวราราม กรุงเทพมหานคร ประธานดับเทียนชัยเวลา ยี่สิบนาฬิกา สมเด็จพระพุทธาจารย์วัดสเกต กรุงเทพมหานคร พระพุทธชินสีห์ พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง มีตำนานการสร้างองค์พระพุทธรูปในพงศาวดารเหนือเล่าว่า เมื่อพระเจ้าศรีธรรมไตรปิฎก พระยาลิไทย ได้สร้างเมืองพิษณุโลกเสร็จเรียบร้อยแล้ว โปรดให้สร้างวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ และพระวิหารรอบพระมหาธาตุทั้งสี่ทิศ พระองค์โปรดให้ช่างชาวเฉลียง สวรรคโลก ช่างเชียงแสน และช่างหริภุญชัย ลำพูน ร่วมกันสร้างพระพุทธรูปหล่อด้วยทองสำริด เพื่อประดิษฐานในพระวิหารทั้งสี่ทิศ ได้ทำพิธีเททองหล่อพระ ในวันพฤหัสบดีขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสี่ ปีเถาะ พุทธศักราช หนึ่งพันสี่ ร้อยเก้าสิบแปด เมื่อกระเทาะหุ่นออกแล้ว ทองติดเป็นองค์พระสมบูรณ์เพียงสององค์ คือพระพุทธชินสีห์และพระศรีศาสดา พระพุทธชินสีห์ได้ประดิษฐานณพระวิหารด้านทิศเหนือ พระพุทธชินสีห์เป็นพระพุทธรูปสี่พี่น้อง ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองประเทศไทย ณ จังหวัดพิษณุโลกมาอย่างยาวนาน อันประกอบไปด้วย พระพุทธชินสีห์ พระพุทธชินราช พระศรีศาสดา และพระเหลือ พระพุทธชินสีห์ปัจจุบันมีอายุกว่า หกร้อย ปี เป็นพระพุทธรูปสำคัญของประเทศไทย สร้างขึ้นคราวเดียวกันกับพระพุทธชินราช พระศรีศาสดา และพระเหลือ ด้วยพุทธลักษณะอันงดงามและโดดเด่น พระพุทธชินสีห์ได้รับการยกย่อง ให้เป็นงานประติมากรรมด้านพุทธศิลป์ของประเทศไทย เป็นพระพุทธรูปที่นิยมสร้างจำลองอย่างมากในประเทศไทย เป็นพระพุทธรูปที่คนไทยศรัทธาและนิยมมากราบไหว้อีกองค์หนึ่ง จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ในคลิปต่อไป ทางเราจะนำเสนอเรื่องอะไรอย่าลืมกลับมารับชมกันใหม่นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งให้แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่จากทางเรานะครับ